สวัสดีครับเช้าๆรถไฟไทย อยู่ที่ RB 151ครับเสาเบอร์1เรามาอยู่เบอร์2นะครับ สักคลิปหนึ่งครับพาเพื่อนรอบเบอร์1เราอยู่เบอร์2นะครับ เช็คงานค้างไว้เมื่อวันอาทิตย์วันอาทิตย์เราไม่ได้เข้ามา แถวเป็นแนวไปละนะครับตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์12 RB 151ช่วง บ้านห้วยเขียดนะครับ บ้านห้วยเขียด เสา72ต้นนะครับ ก็ไล่เร่งทำกัน อีก3 เดือน4 เดือนฝนมาก็ เข้าหน้างานลำบากเหมือนเดิมนะครับก็ต้อง เร่งทำ อัปเดตเช้าๆนะครับ วันนี้เสียง พอจะมี พูดคุยกับเพื่อนๆละครับ เก็บภาพบรรยากาศ ฝากเพื่อนๆอัปเดต รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เสา72ต้นนะครับ RB 151ก็เร่ง ทำเร่งสร้างกันไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลา เบอร์2นะครับ จะเข้าแบบ หลังปีใหม่ ผู้รับเหมาก็ยังทยอยเข้ามาอยู่ครับยัง ไม่เต็ม 100% เท่าไหร่ครับ ก็รอ มาเช็ค เก็บ ภาพบรรยากาศ RB 151มาฝากเพื่อน เบอร์1ตอนนี้เสาเบอร์1 151 150 150โอ้ แถวสถานีนะครับ เสียงหายไปหลายวันนะครับเพื่อน ขอประทานอภัยนะครับ เห็นอยู่ไกลๆก็มอพะเยานะครับเราอยู่ ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ2-3 โล ถัดนี้ไปก็เป็นสถานีหน้ามอพะเยาครับ เลย ตู้ ที่มาวางไว้ เป็นช่วงสถานี เสา72ต้น ช่วง72ถึงเบอร์38 37 36วางคานไล่มาแล้วนะครับ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์ก็พาเพื่อนๆไปดูวางคานใกล้ๆมาแล้ว ก็วางไล่ย้อนมา เบอร์1เนี่ยนะครับ ช่วง ที่ยังขาดหายไปก็ เบอร์13ถึงเบอร์10 16แล้วก็19ถึงเบอร์25ครับก็ยังขาดอีกหลายช่วง ใช้เวลานะครับการก่อสร้าง ทางรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของ 223 กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ ยาวนะครับ ใช้เวลา 4 5 6 ปีประมาณ 6 ปีครับ ก็เป็น สาย จีระขอนแก่นจะไหวนะครับ ผมก็ไปทำจีระขอนแก่น เพราะว่าเขามี รางเก่าอยู่แล้ว มีรางเก่าอยู่แล้ว มีรางเก่าก็ทำคู่กันไปก็ไวครับ พาเพื่อนเลาะ ครับชมสักคลิปหนึ่งครับ เสียงใสๆมาแล้วนะครับเสียงเริ่มมาแล้ว พาเพื่อนๆเลาะสักคลิปหนึ่ง อัปเดต RB 151ครับ ก็เป็นแถวเป็นแนว รอป๋าครับรอป๋ามา เราให้มาหมดละ ให้ทุกจุดหมดละ ก็ไม่สบายหลายวันนะครับเพื่อนแอดมิน ไม่สบายหลายวัน บางทีก็อยาก เสนอคลิปแต่เสียงก็ เป็นแบบที่ลงไป เสียงหายหมด เรา เพื่อนก็แนะนำให้ ใช้เสียง AI เราก็ ยังไม่ถนัดยังไม่ เชี่ยวชาญยังไม่เก่ง ก็ทำให้ คลิป ขาดอรรถรสไป นะครับ เพื่อนๆก็ติมานะครับเราพยายาม อยากเสนอ สุขภาพนะครับก็เป็นอุปสรรค เช้านี้เสียงที่ใสก็เลยเอาสคริปต์นะครับลงอัปเดต RB 151เสา72ต้น รอ consult รถไฟนะครับมาเช็ค เบอร์หนึ่ง เราให้ไปแล้ว ให้ไปแล้วก็ เข้าแบบละ ที่เรามาให้จุด ไว้นะครับให้จุดเสร็จก็ เข้าแบบแบบนี้นะครับ เข้าแบบแบบนี้ ก่อเป็นเสาเป็นต้นเสาขึ้นไป จากฐานไป ก็บรรยากาศเนี่ยสบายๆเมื่อเช้า3 องศาเย็น นะครับรักษาสุขภาพนะครับ เขตพะเยาเขตลำปางเชียงรายเชียงใหม่ยังเย็นอยู่นะครับ เท สเต็ป ที่2ต่อจากฐาน เสาสูงประมาณ12 เมตรนะครับเขต RB 151 12 เมตร ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ วันจันทร์น่าจะ งาน ก็มีบ้างนะครับ 4-5 งาน เดี๋ยวเราก็จะไป 135 อำเภองาวลำปางต่อครับ ช่วงเช้าๆนี้ก็อัพสคริปต์ให้เพื่อนๆได้ทราบข่าวสารการ สร้างทางรถไฟ ผมสบายๆนะครับ อย่าไป ซีเรียสนะครับบางที ถูกบ้างผิดบ้าง ก็ ว่า คือนายช่าง สเว เมื่อเช้าเจอลุงแล้ว บอก ผมดูเขาบอก ครับช่างทรู แกคุม RB 151 149 150เราก็จะไป หลายๆทีม เราคุม survey 6ทีมนะครับเราคอยเช็ค6ทีม ตั้งแต่ สถานีพะเยา ไล่ย้อนลงไปถึง เมืองงาว แอดมินก็พยายาม เสนอคลิปที่ ไม่เหมือนใครนะครับ แปลกๆใหม่ๆแต่ก็เป็นการทำงาน ชมกันเพื่อความบันเทิงครับ ขอบคุณเพื่อน 1,500 Subscribe ไปก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรา ไปดู น่าจะเป็นงาวนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีมีกันใช้สวัสดีครับ